สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวที่พัก ก็ถือว่าโอเคมากนะครับสำหรับผมนะครับ ถือว่าอยู่ดีอ่ะมีอุณหภูมิในห้องที่อุ่นมากนะครับ ต่างจากข้างนอกนะฮะที่ผมอยู่เป็นคองซังบุกโดอันเมืองอันดงนะที่นี่ก็อยู่ห่างจาก น่าจะเป็นตัวอำเภอนะครับ เพราะว่าที่ผมอยู่เนี่ยไม่มีอะไรเลยฮะเหมือนจะเป็นชนบทหรือเปล่าอยู่ห่างจากนอกเมืองครับ ถ้าจะเข้าไปซื้อของต้องขึ้นรถบัสนะ รถบัสจะวิ่งผ่านหน้าโรงงานนะครับ แล้วก็ขึ้นไปซื้อของนะฮะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในห้องกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็ขึ้นมาจากทางนี้กันนะครับ นี่จะออกไปเป็นถนนหลวงนะฮะ แล้วก็ขับรถขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ พอมาถึงก็ขึ้นนี่จะเป็นที่พักนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะฮะนี่ครับ ที่พักของผม เราไปดูข้างในนะครับ นี่บริเวณ เป็นหน้านี่เป็นห้องโถงนะ มีแก๊สปิกนิกให้นะหม้อหุงข้าว ไมโครเวฟ ตู้เย็น ตู้เย็นใหญ่มาก เวลาทำกับข้าวเสร็จก็นั่งกินตรงนี้นะครับ มี Wi-Fi ให้ฟรี ทีวี นี่ ข้างนอกนะเฟอร์นิเจอร์พร้อม ห้องน้ำข้างนอก ที่นอนครับ มีกระจกให้ ห้องกว้างมากครับ นอนได้เป็น10 คนอะตู้เสื้อผ้า นอนในห้องกัน2 คนนะครับ เดี๋ยวดูห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำโอเคไหมครับ นี่ข้างนอกนะฮะ ที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้ โอ้ หนาวมากครับ นอนข้างใน เขาให้นอนข้างในสองคนนะครับ แต่ผมออกมานอนข้างนอกครับ รวมๆแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ที่พักที่ทำงานที่เกาหลีใต้ ที่นี่เป็นโรงงานปลานะฮะ เหมือนแปรรูปปลาครับ ทำปลาแช่แข็งนะฮะ ในนี้อุณหภูมิอุ่นมากนะครับ พื้นนี่มี เขาเรียกว่าพื้นร้อนนะครับ อุ่นมากนะครับ เมื่อคืน มีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะครับ เครื่องซักผ้าอยู่ในห้องน้ำนะฮะ ที่ตากผ้าอยู่ข้างนอก ทำกับข้าว สะดวกสบายมากนะครับ ทำกับข้าวหนักก็ได้นะครับ มีที่ดูดควันให้ด้วย ตอนผมทำกับข้าวนะฮะ ก็จะดึงตัวนี้ออก แล้วมันก็ดูดขึ้นนะฮะ นะครับ ห้องน้ำ นี่ เครื่องซักผ้าให้ด้วย ถือว่าโอเคมากครับ เป็นไงบ้างครับกับที่พักผม ลองคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้ผมดูหน่อยนะครับว่าโอเคไหมนะฮะ หรือว่ายังไงนะครับ หรือว่าลองคอมเมนต์ที่พักของตัวเองก็ได้นะครับ ที่ตอนนี้กำลังอยู่ที่ทำงานเกาหลีใต้นะครับ ลองคอมเมนต์มาให้ผมอ่านด้วยนะครับ ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรือว่าเปิงใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ไปก่อนแล้วครับผม ขอบคุณครับ